โอ้หมิวมาแล้ว
นั่งก่อนสิ
มีอะไรไหมหมิว มีอะไร
เออวันนี้มีตลาดที่บ้านฉันด้วยนะไปซื้อของใช้กันไหม
ซื้ออะไรเหรอจ๊ะ
อุ้ยเยอะแยะเลย เช่นแป้งลิปสติกโคโลนเสื้อผ้าสวยๆไงล่ะจ๊ะ
ทำไมหมิวใช้เครื่องสำอางล่ะจ๊ะเรายังเด็กอยู่เลย อีกอย่างมันก็ไม่จำเป็นด้วย ประหยัดเก็บเงินไว้ดีกว่านะ
ไม่จำเป็นสำหรับเธอแต่มันจำเป็นสำหรับฉันอยากเธอไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะฉันไม่ได้ขอร้องเชื่อ
อ้าวหมิวทำไมเธอแต่งหน้าทาลิปสติกล่ะ เดี๋ยวครูว่าเอานะ
อิจฉาเธอสวยสิ
ใช่เราไม่อิจฉาเธอหรอก แต่มันผิดกฎระเบียบของโรงเรียนเรานะ
เออนี่หญิง เราซื้อเสื้อมาสวยไหมจ๊ะ
สวยจ้ะแล้วราคาเท่าไหร่จ๊ะ
โอ้ไม่แพงหรอกตัวนี้แค่ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วหมิวใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วล่ะ
โอ๊ยไม่เยอะหรอกหมดไปแค่เก้าร้อยยี่สิบห้าบาทเองไม่ถึงพันหรอก
โหเกือบพันเลยนะ เราว่าหมิวน่าจะซื้อสิ่งของที่จำเป็นประหยัดเก็บเงินไว้ดีกว่านะ
เธอไม่ต้องมาสอนฉันหรอกฉันจะขอแม่ซื้อโทรศัพท์ iPhone และ iPad ด้วย
จะไปซื้อมันทำไมโทรศัพท์ iPhone และ iPad น่ะแพงจะตายไป แต่รู้ไหมว่าโทรศัพท์ที่บ้านพี่หมิวก็มีอยู่แล้วนี่ ถ้าจำเป็นจริงๆนะ ก็ใช้โทรศัพท์สาธารณะที่โรงเรียนของเราก็มี ไม่เห็นจำเป็นเลย
นี่น้องไม่ต้องมายุ่งได้ไหม
นักเรียนทั้งหมดตรง
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนั่งลง วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียงต่อจากชั่วโมงที่แล้ว ในหลักการเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเอาไหนลองทบทวนดูสิยายหญิง
พอประมาณค่ะ
คุณเอข้อสอง
มีเหตุผลค่ะ
คุณอุ้ยข้อสาม
มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ
อ้าวยายหมิวทำอะไรกับใบหน้าตัวเองอยู่นะ
ครูคะหนูสวยไหมคะ
แหมก็บอกเราห้ามเอาเครื่องสำอางมาแต่งในห้องเรียนยังไม่ถึงเวลาโอ้ยเธอไม่ต้องไปตกแต่งหรอกนะเธอยังสวยอยู่แล้วรีบไปล้างหน้าออกเดี๋ยวนี้ไป
ค่ะ
อืมทำยังไงเนาะ เงินก็ไม่ค่อยมี นาก็ทำไม่ค่อยได้ขายก็ไม่ค่อยได้ราคา ขายของก็ไม่ค่อยดี วันๆก็ได้ทำแต่ดอกไม้จันทร์ ไปส่งเขาราคาก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่มันทำได้กี่ดอกแล้วเนาะนี่เนาะนับก่อนนะเนี่ยเมื่อไหร่ยายหมิวจะมาสักทีเนาะเนี่ยจะได้มาช่วยแม่ทำดอกไม้จันทร์ส่งเขาสักหน่อย
แม่จ๋า
โอ้มาแล้วเหรอลูกหมิวหิวอะไรหรือเปล่า
ไม่จ้ะหนูอยากได้โทรศัพท์เลยแม่
อ้าว เอาทำไมล่ะลูกโทรศัพท์บ้านเราก็มี
ไม่อยากได้นี่จ๊ะ
เอาก็ใช้กับแม่ก็ได้โทรศัพท์นะลูก
ไม่หนูอยากได้ไอโฟนหรือไอแพดก็ได้นะคุณแม่
เอาแม่จะหาไหนมาล่ะลูกเพราะว่าเราน่ะทำนาเราก็ไม่ได้ไม่ได้ราคาเลยลูกขายของเราก็ขาดทุนเนี่ยแม่น่ะมาทำดอกไม้จันทร์แม่ว่าหนูน่ะมาช่วยแม่ทำดอกไม้จันทร์ขายดีกว่านะลูกนะเนี่ยมันจะได้เงินช่วยเหลือครอบครัวนะ
ไม่เอาแม่หนูอยากได้โทรศัพท์
อ้าวแม่ก็ยังว่าแม่ไม่มีเงินเราต้องประหยัดช่วยกันนะหมิวเข้าใจไหมลูก
ค่ะ งั้นหนูไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะแม่
อ่าไปอาบน้ำซะลูกไปแล้วก็ได้มาช่วยแม่ทำดอกไม้จันทร์นะลูกนะ
ค่ะ
เป็นไงดีนะพี่หญิงเมื่อไหร่พี่หมิวอ่ะจะรู้จักการประหยัดสักที
นั่นน่ะสิน้องแบม
ไปไปหาหมิวกัน ไป
อ้าวเป็นไรไปละหมิว
แม่ไม่มีเงินให้เราเลย เราจะไปซื้อขนมกินก็ซื้อกินไม่ได้
อ้าวเป็นไรล่ะพี่หมิวเป็นอะไรมากหรือเปล่า
นั่นแหละเป็นไร
แม่บอกว่าทำนาก็ขาดทุนขายของก็ขายไม่ค่อยดี
ใจอย่างนั้นหมิวก็เอาเงินที่เก็บไว้มาซื้อขนมกินสิจ๊ะ นั่นแหละ
เราไม่มีเงินเก็บหรอก เราไม่เคยคิดแม้แต่จะเก็บ
เห็นไหมล่ะ นี่เราไม่ได้ซ้ำเติมหมิวนะ เราแค่อยากให้หมิวรู้จักการประหยัดและเก็บออม ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเพราะต้องเก็บเงินไว้ในยามจำเป็น ก็แบบนี้เลยล่ะจ๊ะ
ใช่จ้ะ หมิวรู้แล้ว ต่อไปนี้หมิวจะช่วยพ่อแม่ประหยัด และหมิวจะเก็บเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นหมิวขอบใจหญิงมากนะที่ทำให้หมิวคิดได้ ต่อไปนี้หมิวจะ ไม่ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายอีกแล้วหมิวจะเป็นแกนนำและหมิวก็จะฝากเงินทุกวันเลย
นี่นะให้นักเรียนนึกว่าเราจะทำความดีเพื่อพ่อแม่นะทำความดีเกี่ยวกับอะไรบ้างในในชีวิตประจำวัน ให้เราไปนึก นะแล้วก็ให้สอดคล้องกับหลัก ไอ้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเจ้าอยู่หัว นี่นอกจากจะทำแบบนี้เราก็จะทำความดีเพื่อการบริจาคด้วยอย่างเช่น นะ การบริจาคทำบุญทำทานนะนอกจากทำบุญตักบาตรตอนเช้าหรือที่บ้านแล้วเราก็ไปบริจาค หรือ จิตอาสาใช่ไหมไปทำอะไรก็ได้อย่างเช่น วันนี้เราว่างไปช่วย คุณยายกวาดลานวัดหรือ นะให้เธอให้สอดคล้องกับ จริยธรรมประเพณีดีงามของบ้านเรานะ ทำความดีเพื่อพ่อแม่ ทำความสะอาดบ้านล้างถ้วยล้างจานกรอกน้ำ
หมิวได้กี่ดอกแล้วลูก
โอ้เยอะแยะเลยจ้ะแม่
โอ
นี่นะหมิว้ทำเองเลยแต่ว่าเราไปขายกันดีไหมจ๊ะแม่
อืม อืมดีสิลูกเนี่ยจะได้มีเงินเก็บนะลูกหนูก็จะได้มีเงินไปเรียนหนังสือนี่แหละเป็นอาชีพเสริมของเรานะ
จ้ะแม่
ดีแล้วแหละลูกนะ
เราเอาไปขายกันนะแม่
เออดีมากโอ้หมิวแม่น่ะดีใจจริงๆเลยนะที่หนูเป็นคนดีของแม่ขอให้หนูเป็นคนดีแบบนี้ตลอดไปนะลูกนะ
จ้าแม่
อืม